มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับเลขลับวงในนะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขลับวงในงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขลับอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขลับตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้เลยค่ะ เลขลับวงในนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเลข 2 ตัวงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ เลขลับวงในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะคะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ ตรงๆ กันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้า สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ